สวัสดียามเช้าครับ FC และผู้ติดตามทุกท่านนะครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับที่หน้าร้านของเรานะครับ เมืองสองแควพิษณุโลกตำบลสมอแขนะครับ หน้าร้านเปิดทำการแล้วนะครับ บ้านสวยๆนะครับ ขายตามสภาพนะครับ สนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ ตามหมุดที่ผมปักไว้ให้นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ที่ 0825928391 นะครับ พวกรถบ้านสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับเจอกันครับที่ ขายรถบ้านระยองสาขาพิษณุโลกนะครับ หลังบขส2หาง่ายครับ ปักหมุดทางบขส2มาเลยก็ได้ครับ แล้วพบกันครับ